สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำปลาทูสดผัดพริกไทยอ่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ปลาทูประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่เป็นปลาทูไซส์เล็กค่ะ หั่นเรียบร้อยนะแล้วนะคะ ตัวหนึ่งก็หั่นสองท่อน ต่อมาค่ะ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสดประมาณสักห้าสิบเม็ดค่ะ กระเทียมนะคะ ประมาณสักสองหัวใหญ่ค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ สองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ ใบโหระพาหนึ่งถ้วย ซีอิ๊ว เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ เติมด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำปลาทูสดผัดพริกไทยอ่อนของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ต่อมานะคะ จัดการตำพริกกับกระเทียมเลยค่ะ เอากระเทียมใส่ครกนะคะ อ่า ตำพอแหลกนะคะ พอแหลกได้ที่ อ่า ให้สักนิดสักหน่อย เราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปตำรวมกันเลยค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ปลาพริกขี้หนูค่อนข้างเยอะ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ เพิ่มเติมได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ปลาทูของพี่กาญจน์ หนึ่งกิโล ก็ต้องใช้พริกเยอะๆหน่อย จะได้แซ่บๆ เดี๋ยวพอแหลกได้ที่เราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สัก สองสาม ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่ลงไปผัดให้สุกหอมได้เลยค่ะ นี่พี่กาญจน์ได้ตักใส่ถ้วยแล้ว ใส่ลงไปเลย หอมๆผัดเลยค่ะ จัดการผัดนะคะ อันนี้เราจะต้องผัดกระเทียมแล้วก็พริกเนี่ยให้สุกหอม เพราะว่าพริกขี้หนูถ้าเราผัดไม่สุกเนี่ยจะเหม็นเขียว เดี๋ยวทานไม่อร่อยนะ ขั้นตอนนี้เราก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปด้วยนะ แล้วเติมน้ำไปสักหน่อย แต่พอเติมน้ำไปแล้วนะ เราก็ใส่เลยค่ะ ซีอิ๊วค่ะ เอ่อ น้ำมันหอย พูดผิดพูดถูกอีกแล้ว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เอ่อซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่เลยค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส อันนี้เราจะปรุงไปก่อนเลยค่ะ เราก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบเผ็ดแซ่บนัวขนาดไหนจัดเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็สามารถลดและเพิ่มเติมได้นะคะ พอเดือดอีกหนึ่งรอบเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ที่มีการใส่น้ำเยอะเพราะว่าต้องการให้น้ำเนี่ย เขาท่วมถึงปลาทูนะคะ เพราะเราจะไม่คนค่ะ นี่ อาจจะเรียงไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราจะใช้ฝาหม้อปิดไว้ให้เขาระอุนะคะ ระอุแห้งได้ที่เห็นไหมคะ น้ำก็แค่ขลุกขลิกเองค่ะ ไม่ได้เยอะมาก เอาไว้คลุกข้าว โอ้ อร่อยสุดฟิน ก็เราก็จะค่อยๆกลับ อันไหนไม่ถึงน้ำก็ค่อยๆกลับชิ้นปลาทูนะคะ เพราะว่าเป็นปลาทูสดค่ะ เราไม่ได้ทอดเนาะ ใส่เลยค่ะ ใบโหระพาค่ะ กลิ่นหอมฉุยชวนทาน เราก็ผัดให้ใบโหระพาเขาแค่สลบก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าปลาทูเขาจะใช้เวลาเอ่อไม่นาน เป็นปลาทูสด เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ว้าว จะแห้งพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้ปลาทูของพี่การตัวจะเล็กสักนิดนึง แต่รับรองค่ะ เนื้อนุ่มอร่อย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทูสดผัดพริกไทยอ่อนของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ